อ่าพี่น้องซุปหน่อไม้กับปลาแห้ง ป่นปลาทูนำ
อ้อยอดนี่มันคือใหญ่ท่านี่เอาก่อนนะ
อืม อันนี้ใส่เลยมันบ่
ใช่แล้วก็ใช่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูทุกคนนะครับเอามื้อนี้ยายหลอนมาแล้วพี่น้อง
มาเลยพี่น้องหวัดดีค่ะพี่น้องเจ้อ
มาข้าวเหนียวห่อนๆเลย ซุปหน่อไม้ได้ไหมเนาะ ซุปหน่อไม้ครับ ป่นหยังก็
ป่นปลาทูพี่น้อง
ป่นปลาทู ซุปหน่อไม้ใส่ป่นปลาทูพี่น้องเลยนี่ป่น ซุปบักหลายนึงเต็มครกเลยพี่น้อง <laughs> เอาแม่นี่นี่ปลาแห้ง ปลาแห้งเฮาพี่น้องปลาซอย
มามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ปลาซอยปลาแห้งแล้วก็อิหยังก็อัน
ผักแวน
ผักแวนผัก
<laughs>
ผักอัน ผักแพรวนี่แล้วก็ดอกดอกอัน ดอกกระเจียวพี่น้องเอาแม่กินเลยดีกว่า
นี่ผักหลายอย่างเนาะ
อืม กินเลยแม่กินเลย
มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้หลายมื้อบ่ได้แซ่บมา
ซวงไข่พี่น้องเขาก็ซวงไข่
<laughs> จุบใหญ่ๆก่อน
บ่เห็นลายมือ
สมใจก่อน
เห็นไหมแม่
อืมครับ
อืม ผักบ๊อบเลย แซ่บของแท้เลยพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วซุปหน่อไม้ อืมปลาแห้งเฮา ปลาสอยพี่น้อง กรอบๆเลย ทักแชทแอดไลน์มาเลยพี่น้อง นี่หลายอยู่ ป่น
ทุบปนยังไม่ทุบอันพร้อม
อืม นี่เนาะ ผักแวน งามไหมล่ะผักแวนออก กำลังงาม จุบผักแวนใส่จุบคัก
ขาดหิน
ยกผักแวนใส่แกงหน่อไม้มันคัก
อ้อยอดนี่มันคือใหญ่ท่านี่เอาก่อนนะ
อืม อันนี้ใส่อะไรมันบ่
ใช่แล้วก็ใช่ หอมบักแพ้วเว้ย
ซุปหน่อไม้สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่ป่นได้มันจังแซ่บ ใส่ป่นมาถู่ มันจะเข้ากันเลย อืมแม่นแห่งงาม อืม งามงามเลยพี่แหวน ดูบ่ ซุปบักหลายเนาะ แดดไล่แล้ว
โจมบักหลายอย่างแต่บ่เห็นเนาะ
อืม หน่อไม้สดมันแซ่บตัว น้ำ เมนูคิดฮอดบ้าน มันมันพี่น้องนี่ฮะ กรอบ ทอดกรอบ แซ่บอีหลี ไม่ได้บอกเล่นพี่น้องแซ่บอีหลี ปลาแห้ง พี่น้องทำหาอย่างนั้น หายไปใช้มือสองมือเนาะ
นอนพี่น้องให้พักผ่อน
ไข่ไปพี่น้อง ฝนตก ไข่เลย อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเว้ย มันระวัง อย่าไปตากฝนนั่นล่ะ ไข่ว่าซั่นไข่แล้วเจ็บเจ็บเบิดตัวเบิดตนบ่แม่
อืม
เจ็บขี้เบิดเลยว่าซั่น
แล้วคือ
ติงก็บ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง
กินยาแล้วนอนมันซั่น ลุกขึ้นมาบานยาเขาบัดแล้ว เศร้า
กรอบอยู่เลย
คือนอนพี่น้องจ้อยจ้อยอยู่ นั่นหัวสู เกิดแก่เจ็บตายเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดา อืมเอาไหม
อืมเอาเลยเลย
คือกันเลยนั่น
หืม
ถือกันกับซุปหน่อไม้เหรอ
อืม
ห้าแหง
เข้ากันเนาะ เข้ากันเลยพี่น้องไปแห้ง สดใหม่
กินหน่อไม้มันต้องมีปลาเลยต้องแม่น
นี่เลยปลาทูนี่
แกมกัน
<laughs> ป่นปลาทูนี่ แดดไล่มาเลยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า กินง่ายๆเอา
สองสามมื้อบ่เห็นหน้าแดดเว้ย มันใจครึ้ม
ฝนตกพี่น้องเอ้ย คืนกับฝนตกแห้ง อืม
เบิดคืนย้อน จนสอดแจ้งจงฟอง
อืม ฝนตกบ่
อืม
สูตรใหม่ไม่ต้องใส่อันนี้พี่น้องเนาะ ใส่ป่นปลามันแซ่บเนาะ ใส่ป่นปลาใส่งาพี่น้องหอมๆมันสิหอมกันเลย
คันเขาอั่น บ่สูบนั่นเขาก็บ่เอิ้นป่น
หึ
บ่ คันบ่สูบเขาก็บ่เอิ้นซุปแหล้วคันคันบ่มีป่น
อืม บ่สูบก็บ่เบิ่นป่นติ
<laughs>
อืม ลงหน้าลงหลังเลยพี่น้องเอ้ย อืม
บ่ซุปซุปนั่นเขาก็เขาก็บ่เอิ้นซุปแล้วคันบ่ใส่ป่น
อืม แม่นๆสูตรเพิ่น ต้องใส่ป่นแบบนี้อืมเข้ากัน บางว่ามันซุปหน่อไม้มันสิบ่ได้ใส่ป่นเด้
เขาเอิ้นก้อย
อืม ค่อยครับ
ใส่ข้าวคั่วน่ะอันนี้ใส่งาใส่ป่นมันก็เอิ้นซุป
ซุปมันใส่ป่นเออแม่นๆซุปหน่อไม้ซุปเห็ดซุป อัน หยังก็ ซุปไอ้ บักแปบเนาะบักถั่วนะพี่น้อง
แบบบักถั่วผักงาก็ได้
มันแซ่บ ไปแห้งอ่ะ ยำได้เบิดหัวเลยมันกรอบดี ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินเลยพี่น้องอย่าไปทอดดุนนะ เรียกไปก็อย่าไปอย่าไปทอดดุน ทอดดุนใหม่เนี่ย <laughs> อืม กินมากเลยเว้ย อ้อใจมากอิ่มเลยบัดนี้ ฮะอิ่ม อืมเข้ามา
สูงบินต่ำ
อืม เนาะยุบ ปลาแห้ง อืม อิ่มแล้วพี่น้องเอา อิ่มมึงอ่ะ อิ่ม ไม่ได้เบิดอ่ะเนาะ <laughs> นี่พี่น้องอากาศมันเฮา น้ำเช้า อากาศดีดี กินเมนูง่ายๆบ้านเฮา สุดแซ่บแล้ว เดี๋ยวเขาก็แม่กันดีใจเลยพี่น้อง ไข่เฮาก็เฮาก็สวงเฮาก็เศร้าก็เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน เอาก็ ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เพื่อพลังใจกันพี่น้องซุปหน่อไม้กับป่นใส่ป่นปลาทูแล้วก็ทอดปลาแห้งผู้ใดอยากได้ปลาแห้งก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาพี่น้อง สมเนื้อสมหมูกันนะครับมีตลอดนะครับเฮ็ดตลอด มื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ